ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน ระเบิด สี่ ลูก ตชดลุยเก็บกู้ ชีวิตปลอดภัยชายแดน สวัสดีครับคุณผู้ชม ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน คุณผู้ชมต้องรู้ เมื่อวานนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ที่ชายแดนสระแก้ว มีภารกิจระดับชาติ หน่วยรบเฉพาะกิจตชดสี่ร่วมกับหน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดภาคที่ หนึ่ง นปทหนึ่ง พวกเขาเหมือนฮีโร่เข้าไปในพื้นที่อันตราย และสามารถเก็บกู้ทุ่นระเบิดร้ายแรง ชนิด PMN สอง ได้ถึง สี่ ลูกเต็มๆ นี่คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนชายแดนอย่างแท้จริง ฟังแล้วมัน สะใจ และชื่นชมในความกล้าหาญของเจ้าหน้าที่จริง ๆ ครับ ภารกิจเดือด มอบหมายโดยผู้การคนสำคัญ ภารกิจครั้งนี้เกิดขึ้นภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกปาริชาติบรรจงปรุ ผู้กำกับการตชดสิบสอง ผู้บังคับการเฉพาะกิจตชดสิบสอง ท่านมอบหมายให้พันตำรวจตรีสุทธิพงษ์มาลัย ผู้บังคับกองร้อยตชดหนึ่งสองหก ผู้บังคับกองร้อยชกตชดสี่นำทัพลุย ทีมงานฮีโร่ลุยสแกนพื้นที่อันตราย ชุดปฏิบัติการที่นำความปลอดภัยมาให้ประชาชน นำทีมโดยว่าที่ร้อยตำรวจโทนิสิตพลชัย รองสวปกกตชดสิบสอง รองผบมวตชดหนึ่งสองหกสอง พร้อมกำลังพลและเจ้าหน้าที่นปทหนึ่ง พวกเขาเข้าดำเนินการสแกนพื้นที่เสี่ยง ที่ไหน ที่บ้านหนองจาน หมู่ สาม ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ผลลัพธ์ไม่มีใครเจ็บ ผลการปฏิบัติคือสุดยอด ตอกย้ำความเป็นมืออาชีพของเจ้าหน้าที่ไทย สามารถเก็บกู้ทุ่นระเบิด PMN สอง ได้ครบทั้ง สี่ ทุ่น และที่สำคัญที่สุดไม่มีเจ้าหน้าที่หรือพี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บ หรือเสียหายแม้แต่คนเดียว เหตุการณ์โดยรวมเป็นด้วยความเรียบร้อย การทำงานครั้งนี้คือเครื่องพิสูจน์ถึงความร่วมมืออันแข็งแกร่งของตชดและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป้าหมายเดียว คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัย ปลอดทุ่นระเบิดให้กับพี่น้องประชาชนชายแดน ปรบมือให้พวกเขาดัง ๆ เลยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชม มันสะใจได้ความรู้เห็นความทุ่มเทของเจ้าหน้าที่แล้ว พวกเราก็ภูมิใจครับ อย่าลืมครับ ถ้าคุณชอบการนำเสนอข่าวที่ร้อนแรง เข้าใจง่าย ไม่ต้องอ่านแบบนี้ ช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้ 28HB News หน่อยครับ คอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยครับ ว่าคิดเห็นอย่างไรกับปฏิบัติการฮีโร่ครั้งนี้ และที่สำคัญกดติดตามช่องเราไว้เลย จะได้ไม่พลาดทุกข่าวร้อน แล้วพบกันใหม่ในข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ